สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทามแบบบอยนะครับในคลิปนี้ก็จะมานำเสนอวิธีการยิงสกรูเกลียวปล่อยนะครับเข้าไม้เนื้อแข็งโดยที่ไม่ใช้ดอกสว่านเจาะนำนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมใหม่ผมฝากกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆให้กับผมด้วยนะครับในการยิงสกรูเข้าไม้เนื้อแข็งถ้าเรายิงเข้าไปเลยเนี่ยโดยตรงๆนะครับ มันก็จะยิงไม่เข้านะครับหรือว่าเข้าไปก็แค่นิดเดียวครึ่งเดียวนะครับ ที่เหลือก็ ตัวสว่านเนี่ยมันก็จะไม่หมุนแล้วนะครับเราต้องใช้ดอกสว่านเนี่ยเจาะนำซะก่อนนะครับแล้วก็จึงใช้สกรูเนี่ยยิงตามเข้าไปก็จะทำให้การยิงสกรูเนี่ยเป็นงานง่ายนะครับในไม้เนื้อแข็งไม้ตัวนี้เป็น ไม้แดงนะครับจะมีความแข็งมากพวกไม้เนื้อแข็งก็จะมีหลายอย่างด้วยกันไม้แดงไม้เต็งอะไรอย่างเงี้ยเป็นไม้ที่แข็งนะครับต้องใช้ดอกเจาะนำนะครับแต่ก็ถ้าเราไม่มีดอกสว่านนะครับ เราจะใช้ตัวสกรูยิงเข้าไปเลยเนี่ยก็ทำได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ในการยิงสกรูเกลียวปล่อยแบบไม่ใช้ดอกสว่านเจาะนำนะครับอุปกรณ์สำคัญก็คือตัวเครื่องสว่านของเราเนี่ยนะครับต้องมีแรงบิดมากเป็นพิเศษนะครับถ้าเราใช้เครื่องสว่านธรรมดาเนี่ยนะครับเมื่อยิงเข้าไปนะครับได้นิดเดียวนะครับตัวเครื่องก็จะหยุดแล้วนะครับเพราะว่าแรงบิดมันไม่พอนั่นเองนะครับ ตัวสว่านเนี่ยนะครับให้เพื่อนๆนะครับหาสว่านที่ มีตัวปรับแรงบิดได้นะครับจะเป็นสว่านไร้สายหรือเป็นสว่านมีสายก็ได้แต่ว่าให้มีตัวปรับแรงบิดได้ก็คือตัวทอร์กนั่นเองเขาเรียกว่าตัวทอร์กคือตรงจุดนี้นะครับที่เขาจะเขียนเป็นหมายเลขนะครับบางอันก็จะมีแรงบิดไปประมาณสิบหกหรือสิบห้าอะไรก็แต่ เครื่องนี้มีถึงยี่สิบเอ็ดนะครับให้เราเนี่ยปรับแรงบิดมาสุดเลยนะครับ ตัวนี้ปรับตัวทอร์กเนี่ยมาสุดเลยนะครับ เมื่อปรับมาสุดแล้วเนี่ยให้แรงบิดที่สุดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาเจาะให้ดูนะครับ ใช้ตัวดอกสว่านแบบยาวเลยนะครับ นี่ ยิงเข้าไปเลย นะครับ นี่เลยนะครับ นี่เข้าแล้วสบายมากเลย นะครับ นี่ถ้าเราจะเอาแบบมิดเลยนะครับ นี่ มิดเลยนะครับนี่ สบายๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆต้องการจะยิงสกรูไม้เนื้อแข็งนะครับแต่ว่าไม่มีดอกสว่านเจาะนำนะครับก็ให้ใช้ตัวเครื่องสว่านนะครับที่มีการปรับแรงบิดได้นะครับมาในการยิงสกรูนะครับก็จะยิงได้แบบอย่างนี้นะครับคลิปนี้ก็มานำเสนอเทคนิคเดียวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอขอบพระคุณเพื่อนนะครับที่ได้เข้ามาติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ